หากพูดถึงอาหารที่หลายคนคุ้นเคย และสามารถซื้อกินได้ง่าย หลายคนคงนึกถึงส้มตำที่เป็นอาหารยอดนิยม ซึ่งเมนูของส้มตำส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยส่วนผสมหลัก นั่นก็คือปู ชอบทานส้มตำเมนูไหนคะ
อ๋อชอบทำส้มตำ ปูปลาร้าค่ะ
ตำไทยปูค่ะ
ปูปลาร้าตำปูปลาร้าครับผม
ส้มตำปูปลาร้าครับ
ปูปลาร้า
เกือบทุกจานของส้มตำจะมีส่วนผสมของปูตัวเล็ก ซึ่งมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้หลายคนติดใจ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ปูตัวเล็กที่อยู่ในส้มตำคือปูแสม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เปิดเผยถึงสถิติการบริโภคปูแสมของคนไทยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 45 ล้านตัว ซึ่งกำลังการผลิตปูแสมที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้นั้นน้อยกว่า 200 ตัน ไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงต้องนำเข้าปูแสมจากประเทศพม่าถึง 715 ตัน
นี่ปูไทยไม่ค่อยจะมี แล้วเราก็ไปซื้อปูอินโด ปูอินโดก็ไม่ค่อยมี แล้วตอนนี้ก็ซื้อจากคนไทยที่เอามานำเข้าจากพม่าใช่ไหมคะ เขาจะมาจาก พม่าเสร็จแล้วก็มาพักที่เกาะสอง เกาะสองก็มาลงที่ระนอง ลงที่ระนองแล้วก็ต้องเปลี่ยนปี๊บอะค่ะ
คุณธัญทิพย์ได้พูดถึงลูกค้าของทางร้านที่ส่วนใหญ่จะซื้อปูเพื่อไปประกอบอาหารและใส่ส้มตำ
เพราะของว่าเราไม่พอบริโภคเนาะแม่ค้าส้มตำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราไปงานตามโรงแรมตามอะไรก็จะมีส้มตำแล้วนะเดี๋ยวนี้จริงๆนะแบบ ส่วนมากคนจีนคนไทยจะทานส้มตำอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ในขณะที่ปูแสมกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด จังหวัดสมุทรสงครามเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สามารถพบปูแสมซึ่งเกิดได้เองตามธรรมชาติ ในบริเวณป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ชาวบ้านมีอาชีพจับปูแสม พี่เหินยุทธเที่ยงแท้ ชาวบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอีกหนึ่งคนที่ยึดอาชีพนี้เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
ไม่มีอาชีพที่รองรับคือว่าต้อง ใช้เงินทุกวัน ก็คือสมัยนี้มันแบบว่ามันเป็นธุรกิจมันก็เลยไปเรื่อยๆเพราะว่าลูกหลานมันไม่มีอ่ะถ้าไปช่วงที่วันวางไข่นี่ก็ไปทีเยอะๆเลย
การจับปูแสมโดยขาดความเข้าใจธรรมชาติของปู ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามที่เคยพบปูแสมจำนวนมาก เจอกับวิกฤตประชากรปูแสมลดจำนวนลง จากปัญหาปูแสมมีจำนวนที่ลดน้อยลง โรงเรียนวัดศรีสุวรรณคงคาราม จังหวัดสมุทรสงคราม ได้มองเห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงเข้าร่วมโครงการวิจัยอนุรักษ์และฟื้นฟูปูแสม โดยการนำของคุณป้าทองคำเจือไทย หัวหน้าโครงการ
ใช้เด็กเนี่ยเป็นสื่อกลางไปคุยกับพ่อแม่ว่าตอนนี้หนูกำลังทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูปูแสม ก็ไปคุยกับพ่อแม่นี้เด็กเวลาไปคุยกับพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็เชื่อ เพราะว่าเด็กพูดกับพ่อแม่ตัวเองแล้วครูก็ได้จัดการเรียนการสอนด้วยในโรงเรียน
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว ป้าทองคำได้พาเด็กๆศึกษาธรรมชาติ โดยใช้พื้นที่บริเวณป่าด้านหลังของโรงเรียน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เด็กๆหันกลับมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากขึ้น
ก็รู้สึกสนุกนะคะได้เรียนนอกห้องด้วยค่ะแล้วก็ได้รู้จักในสิ่งที่หนูยังไม่เคยรู้จักเลยค่ะ
ก็อยากขอบคุณคุณป้าทองคำที่มาช่วยสอนเด็กในโรงเรียนให้เด็กในโรงเรียนรู้เรื่องปูแสมมากขึ้นแล้วก็อยากให้คุณป้าทองคำสอนน้องๆรุ่นต่อไป
ผลของการจัดตั้งโครงการวิจัยอนุรักษ์และฟื้นฟูปูแสม วันนี้พื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามมีประชากรปูแสมเพิ่มจำนวนมากขึ้น พบปูแสมที่ยังคงอยู่คู่กับธรรมชาติ คู่กับอาชีพของคนในชุมชน และคู่กับอาหารยอดนิยมอย่างส้มตำ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นจากความร่วมมือของชาวบ้าน และทั้งหมดก็คือ เรื่องใหญ่ของปูตัวเล็ก
ถ้าไม่มีปูส้มตำมันก็คงไม่อร่อยนะผมว่า
พี่คงไม่ทานนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรใส่แทนกันได้เลยค่ะ
เมื่อปูไม่มีก็ไม่ทานแล้วส้มตำ